ประธานบริษัทมหาชนที่มีมูลค่าหลายแสนล้าน ครั้งแรกที่มาร่วมงานเลี้ยงรุ่น ก็เริ่มพูดจาดูถูกคนจนบนโต๊ะอาหาร ในโรงแรมหรูที่ค่าใช้จ่าย ต่อคนสูงถึง 1,000 บาท เชิญคนที่เงินเดือนแค่ 3,000 บาทมากินข้าวด้วย นี่คือการให้เกียรติคุณ อย่าทำตัวไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง ไม่รู้ว่าชายหนุ่มจนๆคนนี้คือหนึ่งใน7ผู้ฝึกฝนหยวนจิน ที่เหลืออยู่ของหลันซิน แม้ว่าประธานบริษัทที่มีมูลค่าหลายแสนล้านจะไม่ธรรมดา แต่นั่นเป็นสำหรับคนทั่วไปเท่านั้นสำหรับหลินฟานแล้ว มันไม่มีความหมายอะไรเลย ดังนั้นเขาจึงพูดออกมาด้วยเสียงเย็นชา หลินฟาน ประธานยุนจิงชูรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าความจนมีสาเหตุ ด้วยนิสัยหยิ่งยโสแบบนี้จะไปประสบความสำเร็จได้ยังไง และเจ้าซวงเอ๋อก็หันมามองหลินฟาน พวกเราเป็นเพื่อนร่วมชั้นกัน จิงชูเขาดีใจที่เชิญคุณ ฉันไม่เข้าใจจริงๆ ว่าทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้ มองไปที่เจ้าซวงเอ๋อด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง ในอดีตเขาเคยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งของฉัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว โทษก็แต่ที่ตอนนี้ฉันไม่มีอำนาจและอิทธิพล ในขณะนั้น ชายชราผมขาวเดินเข้ามาอย่างรวดเร็ว เข้าสู่ร้านอาหารชวนเซียงเก๋ คนนี้คืออาจารย์ใหญ่ของหลินฟานในอดีตโอหยางซิว เมื่อเขาเห็นหลินฟานก็แสดงความประหลาดใจอีกครั้ง นานแล้วที่ไม่ได้เจอกัน หลินฟานลุกขึ้นยืน สำหรับอาจารย์คนนี้ที่เคยสอนเขา เขาให้ความเคารพอย่างเต็มที่ ในอดีต ชายวัยกลางคนคนนี้ดูแลเขาอย่างดีที่สุด ถือว่าเขาเป็นลูกศิษย์คนสุดท้าย และเป็นศิษย์เอก เพราะมีคุณปู่คนนี้คอยดูแล จึงสามารถอยู่รอดได้ในมหาวิทยาลัยเอล ที่เต็มไปด้วยผู้มีความสามารถ และประสบความสำเร็จอย่างมาก เสี่ยวเฟิงปีที่ผ่านมาคุณไปไหนมา โอหยางซิ่วมองหลินฟานอย่างละเอียด สีหน้าที่ซับซ้อน นักเรียนที่เขาคาดหวังไว้มากที่สุดในอดีต ทำไมถึงกลายมาเป็นแบบนี้ได้ ทำไมเขาถึงทิ้งอีโน่ เด็กผู้หญิงที่ดีคนนี้ เรื่องมันยาว หลินฟานถอนหายใจ จมูกของเขากลับรู้สึกแสบๆหนึ่งวันเป็นครู ตลอดชีวิตเป็นพ่อ หลังจากพ่อและแม่เสียชีวิต ชายชราคนนี้ก็เหมือนกับญาติผู้ใหญ่เพียงคนเดียวของเขา ขณะนั้นโอหยางซิวมองไปที่หลินหยุนเหยาและหลี่เสี่ยวเคอ หลินฟานยิ้มและบอกว่านี่คือน้องสาวของผมและเพื่อนของเธอ หลินหยุนเหยาและหลี่เสี่ยวเคอได้ยินดังนั้นรีบลุกขึ้นทันที พูดอย่างนอบน้อมว่าสวัสดีอาจารย์โอหยาง โอหยางซิวพยักหน้า ยิ้มอย่างอ่อนโยน เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ยุนจินชูมีความไม่พอใจแวบขึ้นในตา รู้สึกว่าครูประจำชั้นลำเอียงจริงๆ สมัยก่อนก็มองหลินฟานเป็นพิเศษ ตอนนี้หลินฟานตกต่ำขนาดนี้แล้ว ยังมีท่าทีดีขนาดนี้ ยุนจินชูมีจุดไหนด้อยกว่าหลินฟาน ตอนนี้เขาเป็นประธานบริษัทจดทะเบียน และศิษย์เก่าดีเด่นของโรงเรียน เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ยุนจิเดะพ่นลมหายใจออกมาอาจารย์โอหยาง ฉันคิดว่าพวกเราเพื่อนร่วมชั้นเรียนที่ไม่ได้เจอกันนาน เลยเชิญหลินฟานมากินข้าวด้วยกัน เขาไม่ค่อยอยากจะมาใช่ไหม โอหยางซิ่วขมวดคิ้ว แล้วมองไปที่หลินฟาน เซียวฟาน10 ปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันใช้โอกาสนี้เรามาคุยกันให้ดีๆครูก็มีบางอย่างที่จะบอกเธอครั้งนี้หลินฟานพยักหน้าไม่ปฏิเสธไม่นานกลุ่มคนก็มาถึงชวนเซียงเก๋อชั้นบนสุดในห้องชื่อว่าห้องจักรพรรดิห้องนี้ไม่แปลกใจที่หรูหราที่สุดในชวนเซียงเก๋อยุนจิงทำท่าเป็นเจ้าบ้านยิ้มและเชิญผู้นำโรงเรียนหลายคนให้นั่งลงผู้นำโรงเรียนหลายคนต่างก็ยิ้มและนั่งล้อมรอบหยุนจิงพูดคำชมเชยต่าง ฮ่าฮ่าจากคำพูดเหล่านี้หลินฟานได้ยินข่าวบางอย่างมหาวิทยาลัยจิวิยานตั้งอยู่ในเขตชานเมืองกำลังสร้างวิทยาลัยอิสระแห่งใหม่งบประมาณการก่อสร้างประมาณ200ล้านบาทแต่ตอนนี้เงินไม่พอยังขาดอยู่ประมาณ30ล้านบาทจึงหวังว่ายุนจินจะช่วยสนับสนุนบ้างสนับสนุนบ้างนี่หมายความว่าอะไรนี่ไม่ใช่การดูถูกฉันหรือในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยจิงหลิงแค่30กว่าล้านฉันหยุนจิงชูยังไหวอยู่ท่านหยุนใจกว้างจริงๆ55โรงเรียนเรามีนักเรียนดีๆออกไปนะรองอธิการบดีหวังเทียนเกาและคณะผู้บริหารโรงเรียนต่างพูดพลางหัวเราะหยุนจิงชูแซงทำเป็นถ่อมตัวแล้วพูดต่อเขามองไปที่หลินฟานอย่างไม่ทันสังเกตในใจรู้สึกดีใจอย่างลึกๆตอนนี้คุณน่าจะรู้แล้วว่าความแตกต่างระหว่างเราคืออะไรผู้นำของโรงเรียนหลายคนสังเกตเห็นสายตาของหยุนจิง และหันไปมองหลินฟานพวกเขามองไปที่หลินฟานเขาเป็นเพียงคนธรรมดาธรรมดาไม่คุ้มค่าที่พวกเขาจะเสียเวลาขณะนั้นโอหยางซิวที่นั่งอยู่ข้างๆก็พูดขึ้นมาว่าเซียวฟานคุณครูบอกว่าอย่าโกรธไปเลยจริงๆแล้วบางครั้งคนเราต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยวางปล่อยแล้วจึงจะได้ถ้าได้รับความช่วยเหลือจากหยุนจิงชูคุณก็สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างง่ายดายความสามารถของคุณฉันก็รู้ดีคุณแค่ขาดแพลตฟอร์มที่ดีเท่านั้นเรื่องราวของวูซินฉางตานคุณน่าจะรู้ดีกว่าฉันหลินฟานมองไปที่โอหยางซิ่วที่ดูจริงใจไม่มีอะไรต้องโกรธเขามีเส้นทางที่สว่างไสวของเขาฉันมีสะพานไม้ของฉันโอหยางซิ่วถอนหายใจเปลี่ยนเรื่องพูดคุณกับอีโน่เป็นยังไงกันเมื่อก่อนก็ดีไม่ใช่เหรอทำไมถึงแยกทางกันง่ายๆแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะไม่มีวาสนาเข้าคู่กันหลินฟานดูท่าทางเจ็บปวดในชีวิตนี้นอกจากจะรู้สึกผิดต่อพ่อแม่และน้องสาวแล้วคนที่เขารู้สึกผิดมากที่สุดก็น่าจะเป็นเฉินอีโน่เมื่อก่อนเฉินอีโน่รักเขามากขนาดไหนเขาไม่สนใจเลยว่าเขาไม่มีรถไม่มีบ้านบอกว่าแค่ไปที่หยินชวนเพื่อขอแต่งงานกับพ่อแม่ของเขาเขาจะไม่ลังเลที่จะแต่งงานกับฉันแม้ว่าจะผ่านมานานแค่ไหนหลินฟานยังจำฉากก่อนจากกันได้คืนนั้นหน้าโรงรถไฟเจิ้งโจวไฟนีออนส่องแสงเฉินอี้หนัวช่วยเขาจัดปกเสื้อแล้วพูดเบาๆว่าหลินฟานฉันจะกลับบ้านก่อนนะจำไว้ว่าต้องมาให้เร็วๆนะถึงเวลาฉันจะให้เซอร์ไพรส์ใหญ่กับเธอในพริบตา10 ปีก็ผ่านไปในที่สุดเขาก็ไม่ได้รอการมาถึงของตัวเองที่จริงไม่นานมานี้อิโนะเคยมาหาฉันถามว่าฉันเคยเจอเธอไหมโอหยางซิ่วบอกว่าเขาดูเหมือนจะใช้ชีวิตไม่ค่อยดีไม่เจอกันมาหลายปีตัวตนเปลี่ยนไปหมดแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนอีกแล้วเด็กผู้หญิงน่ารักสดใสนั่นเขาแค่ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ บอกว่าถ้าฉันเจอเธอ ก็ให้เบอร์นี้กับเธอ บอกให้เธอติดต่อเขาด้วย โอหยางซิวพูดไปเรื่อยๆ หยิบปากกาและกระดาษออกมาเขียนหมายเลขโทรศัพท์ ส่งให้หลินฟาน หลินฟานลังเลสักครู่ ก็ถือกระดาษเดินออกจากห้อง หลินฟานเดี๋ยวก็จะเริ่มแล้ว คุณจะไปไหนอีก ยุนจิงออกกำลังเฝ้าดูเขาอยู่ จึงถามเสียงดังทันที ถ้าลินฟานจากไป เขาจะอวดเก่งให้ใครดูคืนนี้ แต่ลินฟานเหมือนไม่ได้ยินเลย เขาเพิกเฉยต่อเขา และเดินออกจากห้อง หามุมที่เงียบสงบ ลินฟานหยิบโทรศัพท์ออกมา และโทรตามหมายเลขบนกระดาษ เพราะฉะนั้นเขาจึงตัดสินใจเป็นเพื่อนกับเธอ และเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้ว ถ้าเฉินอี้หนัวใช้ชีวิตไม่มีความสุขจริง ๆ เขาก็จะกลับไปตามหาเฉินอี้หนัวอีกครั้ง ไม่นานโทรศัพท์ก็ถูกเชื่อมต่อ ฮัลโหลเสียงแหบๆของเฉินอี้หนัวดังมาจากอีกฝั่งของสาย เสียงนี้ทำให้เขารู้สึกไม่เหมือนเสียงของผู้หญิงอายุ 30 ปีเลย ที่ควรจะมี กลับเหมือนเสียงของคนที่ผ่านเรื่องราวมากมาย เท่านั้นที่จะเปล่งออกมาได้ เสียงของหลินฟานสั่นเครือฉันสัญญา ฉันคือหลินฟาน ฉันกลับมาแล้วอีกฝั่งของสายโทรศัพท์เงียบไปนาน แล้วก็ตัดสายไปทันที หลินฟานไม่ยอมแพ้และโทรไปอีกครั้ง แต่ครั้งนี้อีกฝ่ายไม่รับสายเลย ในขณะเดียวกัน ในห้องใต้ดินที่มืดและแคบ เฉินอี้หนัวจับโทรศัพท์มือถือเก่า นั่งนิ่งอยู่บนเตียง น้ำตาไหลออกมาเป็นสายโดยไม่มีเสียง หากเป็นก่อนหน้านี้เขาคงรับสายโทรศัพท์ของหลินฟาน จะต้องด่าเขาอย่างแน่นอน ถามเขาว่าทำไมถึงหายตัวไปในปีนั้น แต่ในตอนกลางวัน เมื่อเห็นหลินฟานกอดจูบกับสาวๆสองคน ใจของเขาก็ตายสนิท เฉินอี้หนัวเดินไปที่กระจกหน้า มองดูตัวเองในกระจกใบหน้าที่ดูป่วยๆ ทั้งตัวดูหดหู่และเศร้าสร้อย จากนั้นเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและโทรออกไป แม่ ผมผิดแล้วผมอยากกลับบ้านพรุ่งนี้ อินโนในที่สุดลูกก็เข้าใจแล้ว อย่าโกรธแม่เลยนะ พ่อเห็นว่าลูกลำบากและเจ็บปวดในใจ ถ้าเขาไม่แช่แข็งบัตรของลูก เธอจะไม่มีวันยอมแพ้แน่นอน ผู้หญิงคนหนึ่งที่อีกฝั่งโทรศัพท์ปลอบใจ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นก็พูดถึงคำสัญญา เธอยังจำตระกูลเจียงได้ไหม อีกไม่กี่วันพี่ชายของเธอจะไปที่เมืองจินหลิง ตอนนี้ถ้าเธอมีปัญหา เธอสามารถไปขอความช่วยเหลือจากตระกูลเจียงได้ แล้วค่อยกลับไปกับพี่ชายของเธอดีไหม เฉินอี้หนัวเงียบไปชั่วครู่ ตระกูลเจียงเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงในเมืองจินหลิง ก่อนหน้านี้แม่ของเธอได้แนะนำคู่มั่นคนหนึ่งให้ ซึ่งเป็นลูกหลานของตระกูลเจียงเช่นกัน ดังนั้นเธอจึงเข้าใจความหมายของคำพูดของแม่ ในอดีตเธอคงไม่ยอมรับ แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจแล้ว หลังจากนั้นเฉินอี้หนัวก็วางสาย ใบหน้าที่เหนื่อยล้าของเขากลายเป็นเย็นชาในทันที เขาสาบานว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป จะไม่ยอมให้ใครก็ตาม มาทำร้ายตัวเองและลูกสาวอีกแน่นอน อีกด้านหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไป ในห้องส่วนตัวมีคนเข้ามาอีกหลายคน ผู้นำของโรงเรียนในตลาด และผู้รับผิดชอบบางส่วนของการก่อสร้างวิทยาเขตใหม่ คนเหล่านี้มาถึงและต่างก็แสดงความเคารพต่อยุนจิงชู โดยการโค้งคำนับ และแสดงความกระตือรือร้น ในขณะนั้น รองผู้อำนวยการหวางเทียนเกาหันมาดูหลินฟานที่กลับมาและพูดอย่างเย็นชาว่าท่านยุนเป็นคนมีน้ำใจไม่เหมือนบางคนที่ใจแคบและไม่มีทักษะอะไรเลย วางท่าสูงเสียจริงเมื่อคำพูดนี้ถูกกล่าวออกมาทุกคนในที่นั้นต่างมองไปที่หลินฟานแสดงสีหน้าแปลกประหลาดคุณมีสิทธิ์อะไรมาพูดถึงพี่ชายฉันแบบนั้นหลินหยุนเหยาฟังไม่ลงที่ใครมาพูดถึงพี่ชายของเธอดังนั้นเธอจึงโกรธและถามทันทีเซียวเหยาอย่าพูดแบบนั้นลีเซียวเคอที่อยู่ข้างๆคว้าตัวหลินหยุนเหยาไว้ทันทีหวังเทียนเกาเป็นรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเอลและพวกเขาเป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเอลเซียวเหยาพูดแบบนี้เหมือนกับกำลังนำตัวเองไปย่างบนไฟเป็นนักศึกษาของโรงเรียนเราหรือเปล่าเด็กน้อยไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงถ้าเธอไม่อยากเรียนฉันสามารถช่วยเธอได้หวังเทียนเกาโกรธเสียงดังหลิงหยุนเหยียวเหวินหน้าซีดเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะไม่ฟังเหตุผลขนาดนี้ใช้สถานการณ์เรียนของเขาเป็นเครื่องมือข่มขู่เมื่อเห็นเหตุการณ์นี้หยุนจิงชูยืนอยู่ข้างๆเอามือกอดอกเหมือนกำลังดูละครอยู่เขารู้ว่าว่างเทียนเกาทำแบบนี้กำลังพยายามเอาใจตัวเองแต่ในใจก็ยังรู้สึกดีอยู่ข้างๆเจ้าซวงเอ๋อส่ายหัวเบาๆรู้สึกว่ามันตลกมากไม่คิดว่าหลินฟานจะโง่แบบนี้ก็จบแล้วน้องสาวของเขาก็โง่ไม่แพ้กันเธอเป็นแค่สามัญชนที่ไม่มีอำนาจและอิทธิพลมีสิทธิ์อะไรไปถามผู้นำโรงเรียนอาจารย์ใหญ่หวางคำพูดของคุณรุนแรงไปหน่อยคืนนี้ทุกคนมาพบปะสังสรรค์อย่างสนุกสนานไม่จำเป็นต้องทำให้เรื่องมันยุ่งยากขนาดนี้ตอนนี้โอหยางเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีรีบออกเสียงมาขอให้สงบสติอารมณ์อาจารย์โอหยางเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับคุณคุณอย่าเข้ามายุ่งหวางเทียนเกาไม่ให้เกียรติคู่ต่อสู้เลยโอหยางซิวแม้จะเป็นครูอาวุโสของโรงเรียนแต่เขาเป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนทั้งในแง่สถานะและอำนาจโอหยางซิวไม่สามารถเทียบได้บางคนถ้าไม่ได้รับการอบรมสั่งสอนเขาก็จะไม่รู้จักความสูงต่ำของฟ้าและดินหลินฟานลุกขึ้นยืนมองหวางเทียนเกาด้วยสีหน้าที่ไร้อารมณ์ตอนนี้ฉันจะให้โอกาสคุณแก้ตัวขอโทษน้องสาวของฉันฉันจะพิจารณาให้อภัยคุณให้ฉันขอโทษเด็กน้อยคนนี้คุณคิดว่ามันเป็นไปได้หรือหวางเทียนเกามีสีหน้าที่เยาะเย้ยนี่คือการเลือกของคุณหรือใบหน้าของหลินฟานไม่แสดงอารมณ์ใดๆในเวลานี้ทำให้บรรยากาศในห้องเคร่งเครียดถึงขีดสุดบางคนรู้สึกขนลุกรู้สึกตึงเครียดหลินฟานต้องการทำอะไรหรือเขาต้องการจะตีอาจารย์ใหญ่หวางหรือยุนอิเดะที่อยู่ข้างๆยิ้มเยาะเล็กน้อยเขารู้ว่าถึงคราวของเขาแล้วเขาแค่ต้องพูดอะไรสักประโยคก็สามารถแก้ไขวิกฤตนี้ได้อย่างง่ายดายนี่ไม่เพียงแต่จะทำให้เขาดูดีต่อหน้าทุกคนแต่ยังทำให้หลินฟานรู้สึกขอบคุณเขาอีกด้วยเมื่อคิดเช่นนี้เขาจึงกระแอมเบาๆและลุกจากที่นั่งแล้วตบไหล่หลินฟานเบาฮ่าฮ่าพูดด้วยรอยยิ้มเอาละเอาละวันนี้ฉันเป็นเจ้าภาพทุกคนพูดน้อยลงหน่อยอย่าให้เรื่องมันเป็นแบบนี้สิหลังจากพูดจบเขาก็มองไปที่หวางเทียนเกา และพูดว่าอาจารย์ใหญ่หวาง ช่วยให้ฉันหน่อย เรื่องนี้ก็จบกันไปเถอะ หลินฟานเป็นเพื่อนเก่าของฉัน น้องสาวของเขาก็คือน้องสาวของฉัน เมื่อประธานหยุนพูดแล้ว ฉันก็ต้องให้เกียรติ หวังเทียนเกาไม่สนใจและยักไหล่ให้หลินฟาน คุณยังไม่ขอบคุณจิงชูอีกหรือ วันนี้ถ้าเขาไม่ช่วยคุณคุณคงแย่แน่ เจ้าซวงเอ้อพูดเสียงดังจากที่ไกลไม่ต้องไม่ต้อง เพื่อนเก่าหยุนจิงชูยิ้มอย่างอบอุ่น แต่คู่ตาคู่นั้นกลับจ้องมองไปที่หลินฟาน ใครๆก็รู้ดี ว่านี่คือการรอคอยคำขอบคุณจากอีกฝ่าย แต่ในขณะนั้น ปังหลินฟานตบยุนอิเดยามาฟลายออกไป แล้วมองเย็นชาไปที่หวังเทียนเก่า พูดว่าให้เวลาเธอ10 วินาทีในการเลือก ถ้าไม่ขอโทษน้องสาวฉัน ฉันรับรองว่าคุณจะไม่รอดคืนนี้ ถ้าคุณคิดว่าฉันล้อเล่น คุณลองเสี่ยงชีวิตตัวเองดูก็ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้ทั้งห้องเงียบลงในทันที ทุกคนอ้าปากค้างด้วยความตกใจ